สวัสดีครับเพื่อนๆครับคันนี้จะเป็นเวฟ100นะครับคันนี้มีปัญหาก็คือว่า เร่งสตาร์ทยากนะครับสตาร์ทยากแล้วก็เร่งไม่ค่อยได้นะครับขี่ได้สักพักหนึ่งก็ดับนะครับ เบื้องต้นนะครับเราได้ทำการนะครับล้างคาบูเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ได้ทำการ ไปลองขี่ดูนะครับแล้วก็ยังสตาร์ทไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็ขี่ได้สักพักหนึ่งก็ดับนะครับ เราก็เลยได้ทำการถ่ายน้ำมันที่อยู่ตรงนี้นะครับตรงก๊อกตรงน็อตตัวนี้นะครับพอถ่ายแล้วน้ำมันมันไม่ไหลนะครับก็เลยได้ทำการถอดถ้วยคาบูมาดูนะครับแล้วเราก็จะเปิดก๊อกน้ำมันนะครับอันนี้ผมปิดไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับผมเปิดแล้วนะครับน้ำมันแทบจะไม่ไหลเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าไส้กรองมันตันหรือเปล่านะครับแต่เบื้องต้นผมได้ทำการเป่าแล้วนะครับเป่าโดยที่ไม่ได้ถอดออกมานะครับคือเป่าแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะถอดไส้กรองออกมาตรวจเช็คดูอีกทีนึงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันตันได้ยังไงนะครับเพราะว่าตรงก๊อกน้ำมันเนี่ยมันไหลดีอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะถอดตรงนี้มาเช็คดูอีกทีนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไว้ก่อนนะครับอันนี้ผมเปิดแล้วนะครับดูสิครับมันไม่ไหลเลยนะครับมันไหลนิดเดียวนะครับแบบนี้ก็คือว่าน้ำมันไหลลงไม่พอนะครับ ไม่พอใช้งานนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดก๊อกน้ำมันให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวถอดไส้กรองเลยดีกว่า ถอดไส้กรองให้ดูเลยนะครับ ตอนแรกผมก็ได้ทำการเป่าไปแล้วนะครับ ดูสิครับน้ำมันไหลลง ถ้วยอยู่นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดเดี๋ยวผมจะ เอาละเดี๋ยวผมจะเปิดก๊อกน้ำมันนะครับดูซิว่ามันน้ำมันมันจะไหลหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขวดรองไว้นะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะเปิด นี่เลยนะครับก๊อกน้ำมันนี่โอเคอยู่นะครับไม่มีปัญหา น่าจะเป็นตัวไส้กรองนะครับเดี๋ยวเราจะถอดไส้กรองมาตรวจเช็คดู คันนี้นี่ก็คือว่าน้ำมัน เป็นเกี่ยวกับก๊อก ตัวไส้กรองนะครับ เดี๋ยวจะถอดไส้กรองมาดูนะครับ ไส้กรองก็ไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆ ดูสิครับไส้กรองนี่ก็ปกตินะครับ แต่ว่าทำไมมันไม่ออกนะครับสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะเป่าตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เวลาที่มันผ่านไส้กรองตัวนี้มันก็ไม่ไหลนะครับเดี๋ยวเราจะเป่าออก ไส้กรองน่าจะตันนะครับเพื่อนๆ เราจะเอาน้ำล้างดู ไส้กรองมีปัญหานะครับเพื่อนๆ คันนี้ไส้กรองมีปัญหานะเดี๋ยวเราจะ เป่าอีกทีหนึ่ง ปกติไม่ค่อยเจอนะครับที่ไม่มีปัญหาตรงไส้กรอง ปกติเราเป่าแล้วมันก็แล้วนะครับแต่คันนี้คือ เราเป่าโดยที่เราไม่ได้ถอดออกมานะครับ มันดันไม่ไหลนะครับ เดี๋ยวเป่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ มา ดูนะครับว่ามันจะไหลไหมนะครับ คันนี้เล่นผมสักนานเลยนะครับเป็นวันเลย เอาละเดี๋ยวเรามาเทสดู เอาละเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปแล้วก็มาดูอีกทีนะครับ ว่ามันจะไหลดีหรือเปล่า คันนี้เล่นผมนานเลยนะครับเป็นวันเลย ทีนี้ ปัญหามันก็คือน้ำมันมันไม่ไหลนะครับ น้ำมันไม่ไหลแล้วทีนี้มันก็ทำให้เร่งไม่ได้นะครับสตาร์ทยากน้ำมันไม่ลง เอาละเดี๋ยวเราจะมาลองอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดแล้วนะครับ โอเค มันต้องไหลแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเปิดใส่ขวดนะครับ มันต้องไหลแบบนี้มันถึงจะโอเคนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะเปิดใส่ขวด แบบนี้เลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยตอนแรกอ่ะมันไม่ไหลเลยนะครับ มันเลยทำให้ น้ำมันไม่พอนะครับน้ำมันไม่พอที่จะสตาร์ทหรือว่าสตาร์ทได้แล้วมันก็จะเร่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันลงไม่พอนะครับ ทำให้เราปวดหัวไปหลายชั่วโมงเลย ถ้าแบบนี้โอเคนะครับเพื่อนๆแบบนี้ก็คือโอเคนะครับไหลปกตินะครับเห็นไหมครับ เอาละเดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปเลยนะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าน้ำมันไหลดีหรือเปล่านะครับ นี่เลยนะครับ น้ำมันไหลดีอยู่นะครับหลังจากที่เราได้ทำการแก้ไข ไส้กรองแล้วนะครับไส้กรองมันมีปัญหานะครับเครื่องนี้นะครับคันนี้ ตอนแรกเราได้ทำการล้างคาบูนะครับแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองแล้วนะครับไส้กรองอากาศแล้วนะครับมันก็ยังเร่งไม่ได้นะครับ แล้วก็มันก็จะดับนะครับ ขี่ได้สักพักหนึ่งก็ดับนะครับเพราะว่า น้ำมันมันลงไม่ดีนะครับน้ำมันลงไม่ดีทำให้ น้ำมันไม่พอนะครับ ทีนี้ เราก็ได้ทำการแก้ไขไส้กรองอากาศแล้วนะครับมันก็ไส้กรองน้ำมันแล้วนะครับก็ น้ำมันก็ไหลได้ปกติแล้วนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ